สวัสดีครับผมอยู่กับ Keng PC Gamer ครับที่จะพาไปจำลองแมตช์การแข่งขันฟุตบอล โลกรอบคัดเลือก 2018 โซนเอเชียรอบที่ 3 นัดที่ 5 ครับระหว่างไทยพบกับออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันแล้วก็ฝึกพากย์บรรยายไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปรับชมกันเลยครับเป็นระบบ AI ดวลกันเองครับก็คือให้คอมเขาสู้กันเองนั่นเองนะครับไปรับชมพร้อมกันนะครับผม ก็มีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นนะครับผมต้องขออภัยด้วยในระหว่างการพากย์นะครับผมยังชอบฝึกพากย์เช่นเคยครับผ่านตัวเกม PES 2016 นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2018 โซนเอเชียรอบที่ 3 นัดที่ 5 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับออสเตรเลียครับที่ สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ กล้องก็จับมาที่กัปตันทีมของสองทีมครับของฝั่งออสเตรเลียเป็นไมค์เยดินักนะครับของไทยก็เป็นธีรทรบุญมาทันครับ ก็ต้องยอมรับว่าสภาพจิตใจของนักเตะทีมชาติไทยนี่ยัง มีสภาพใจที่ห่อเหี่ยวอยู่นะครับในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ครับ มาส่งแรงใจแรงเชียร์กันนะครับให้กับเตะทีมชาติไทยของเราครับ เพลงชาติของออสเตรเลียครับ กับเพลงชาติไทยครับ ครับโค้ชซิโก้ก็ได้กระตุ้นลูกทีมครับให้เล่นกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อสู้เพื่อ แฟนๆชาวไทยทุกท่านแล้วก็พ่อหลวงของเราด้วยนะครับครับเกมนี้ 11 รายชื่อแรกของทีมชาติไทยครับเสาตัวเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ครับกองหลังมีที่2โดกับปีปทุมชูทองธนบุญเกษารัตน์ธีรทรบุญมาทันนะครับกองกลางมีปกเกล้าอนันต์สารัตน์ชนาทิพย์ครับสามประสานแดนหน้าเป็นศิโรจน์ฉัตรทอง ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็เกิกฤทธิ์ทวีการครับฝั่งของออสเตรเลียครับผู้รักษาประตูเป็นแม็กไรอันกองหลังมีอีวานฟันยิสครับแมทธิวสปิริโนวิชครับเทรนซานบิลลี่เจสันเดวิสันกองกลางมีไมค์เยดิดักมิซิโมลวนโกมาร์คบิลิแกนร็อบบี้คูสแมทธิวเล็กกี้แล้วก็กองหน้าเป็นนาธานเบิร์ครับเขี่ยเริ่มเกมแล้ว ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2018 โซนเอเชีย รอบที่ 3 นัดที่ 5 ไทยพบกับออสเตรเลียครับเกมนี้เป็น ระบบ AI ดวลกันเองนะครับผมเก่ง PC Gamer รับหน้าที่ฝึกพากย์ฝึกบรรยายเช่นเคยเอาครับให้มาที่เกิกฤทธิ์แล้วธีรศิลป์ขอให้ทะลุช่องมาแล้วเจอกับสำลียยิงก่อนโอ้โห 1-0 ทำไมนี่เร็วจังเลยครับ โอ้โห นี่เป็นระบบ AI ดวลกันเองครับแฟนๆชาวไทยได้เฮกันก่อน ผมบอกว่า คือถ้าเทียบค่าพลังนักเตะแล้วเนี่ยมันเราสู้ไม่ได้นะครับในค่าพลังที่เกม PES 2016 ให้มาแต่ว่านี่คือสกอร์แรกที่ไทยเบิกร่องได้แล้วนะครับ โอ้กับในสนามราชมังคลาสถานครับธีรศิลป์ซัดให้ไทยนำก่อน1-0ครับการเล่นกับออสเตรเลีย ซึ่งสถิติที่เคยพบกันมาในไทยเราไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับ แล้วก็มาชมจังหวะนี้ครับการให้มาตรงกลาง สีโรดให้แล้วเกิกฤทธิ์ดูธีรศิลป์ขอครับคือ โอหลุดมาครับสปิริโนวิชนี่ป้องกันไม่ทันแล้วยิงผ่านมือแม็กไรอันเข้าไปครับ1-0ครับดูอีกครั้งนึงครับจังหวะนี้ วันจริงๆนี่อยากให้เป็นแบบนี้ครับคือผมก็พากมาหลายนัดแล้วสกอร์มันชอบตกกันข้ามนะครับ ก็ขอให้นักเตะทีมชาติไทยประสบความสำเร็จด้วยครับแฟนๆชาวไทยอย่างผมคนหนึ่งก็ส่งแรงใจเชียร์ให้กันทุกนัดอยู่แล้วนะครับ ครับขึ้นนำก่อนแล้ว 1-0 ครับจากธีรศิลป์แดงดา ขอบคุณสุดยอดแพทดีๆอย่างนี้ของพี่ดังสุริยะด้วยนะครับขอบคุณมากมายมาณที่นี้ด้วยครับก็มาเริ่มเกมกันใหม่ครับไทยนำแล้วตั้งแต่นาทีที่ 3 คือถือว่าเร็วมากครับออสเตรเลียจะตั้งเกมอย่างไรซานเบอรี่ให้มา ลูเวนโก เยดิดัก มิลิแกนตรงกลางครับตอนนี้ไม่ได้มีทีมเคฮิลที่เป็นกองหน้าตัวเก่ามาลงช่วยออสเตรเลียครับนี่เป็นทางด้านนาธานเบิร์นส์มาทำหน้าที่แทน นะครับอีวานฟันยิสให้มาร็อบบี้ครูซเสียให้กับธีรทร ไปที่เกิกฤทธิ์ยิงมั่นใจครับนำก่อนครูซไปแย่งไปได้มิลิแกน สปิเรโนวิชฉวดยาวขึ้นมาแล้วร็อบบี้ครูซเจอธีรทรบิดบี้เข้ามาแล้วนาธานเบิร์นส์แก้ไม่ได้ครับปทุม ตรงกลางเก็บไม่ได้ครับเยดีนักให้มามิลิแกนเอาครับเขากลับมาครองได้แล้วครับหลังจากที่ไป ถือว่าเป็นจังหวะพลาดของออสเตรเลียด้วยนะครับในช่วงต้นเกม เดินกลับมาเลกี้ครับลูเอนโกมาเลยครับมิเกลเลกี้ให้มาทางซ้ายเติมขึ้นมาเดวิสันเจอที่ซอกโดเบียด <laughs> ยังดีจังหวะสุดท้าย กับสารัตโอ้โหโดนแซะจากด้านหลังครับผู้สิน ให้เป็นบอลทุ่มของไทยครับจังหวะโดนแซะด้านหลังของทิซอกโด สารัตคืนกลับมาก่อน คือนี้ให้คอมเล่นกันเองนะครับผมไม่ได้เล่นครับไม่เล่นนานๆก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับพากเป็นอย่างเดียวช่วงนี้ธีรทรให้ที่เกิกฤทธิ์ ดูออสเตรเลียลงไปตั้งรับครับธีรศิลป์วิ่งฉีกมาซีโรดไปเอาจ่ายเร็วแล้วทำชิงกับธีรศิลป์ดูไทยมาครับธีรศิลป์แต่โอ้ยติดสปิโนวิช ซีโรดวันนี้ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแทนตำแหน่งของมงคลทศไกรมิเกลเลกี้แมทธิวเลกี้ครับขออภัยมิลิแกน มาร์คมิลิแกนครับวางยาวมาให้กับนาธานเบิร์สก็วินออกมามงยังดีชนะทิพย์รอเก็บอยู่ เกิกฤทธิ์บังแล้วจะคืนมาเอ้าไม่ดีครับไปเข้าทางของนาธานเบิร์สให้มาโรบิคุสชิงกับเบิร์นแล้วจ่ายมาทางซ้ายดีที่ซองโด ประคองอยู่แล้วเตะอัดไปโอ้ยเล่นอย่างนี้อันตรายครับซิซอง โอ้ต้องระวังครับจังหวะขึ้นมาของออสเตรเลียครับ พอเราขึ้นนำ 1-0 นี่พวกเขาต้องรีบพับสนามบุกนะเพราะว่า สกอร์เป็นแบบนี้ไม่ส่งผลดีต่อออสเตรเลียนะครับ ธีราทรให้มาที่เกิร์ลิส ต้องย้อนกลับมาครับไปไม่ได้ คือนำแล้วเราต้องไม่เร่งนะครับมากไทย 21 นาทีผ่านไปครับ นำอยู่1-0 ผมทำคลิปทีไรครับมันชอบตรงกันข้ามครับผลสกอร์ครับแต่ก็ขอให้มันตรงจริงๆบ้างสักครั้งนะครับเอาละครับมาแล้วธีราทรทางซ้าย เจอกับฟันยิสอีวานฟันยิสยอดข้ามมาสปิริโนวิช คืนกลับมากับแม็กไรอันต้องแก้ไขมานะครับดิวิสันเก็บได้ออสเตรเลีย เลกี้ไปที่มาร์คเมริแกนครับตรงกลาง ออสเตรเลียวันนี้ยังก็ถือว่ากลับมาครองบอลได้แต่ว่าโอกาสเขาทำนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ โรบี้ครูซเจอกับปกเก้าเบียด ตามประกบครับ ลูนโก้เลกี้มาบีบมาตรงกลางครับ จ่ายครอสมาลุยโก้มงอะครับจังหวะนี้ดักได้เราไปเข้าทางเลกี้เรามีการจะง้างอยู่แล้วสารัต ตะวันธนบูรณ์ก็ไปเข้าเสียฟรีคิกเขตอันตรายด้วยครับเยดินลักปั่นติดกำแพง มงเก็บได้ อุปทุมครับมาช่วยอุ้ยจังหวะนี้ครับเก็บได้ดีไทยปกเก้า เกิดฤทธิ์แม่เกมเร็วนะครับผ่านไป30นาทีแล้วครับช่วงนี้มิลิแกน ดอบบี้ครูสตีอัดเกิดฤทธิ์เข้าไปครับ ยังได้อยู่ บางครั้งก็ช่วงนี้จะจัดทำแมตช์ต่างๆที่มันยังไม่เกิดขึ้นให้ได้ชมกันไปก่อนนะครับไม่ได้จัดตามตารางการแข่งขันก็อย่าว่ากันนะครับเพื่อนๆเอาครับออสเตรเลียบุกจากแล้วลวนโก้ให้มาทางขวาแล้วบิคูสธีรธนบูรณ์ปาแล้วเบอร์จริง1เท่าแล้วโอ้โห ไม่ปั่นกวินเสียเหลี่ยมเลยครับแบบนี้ นี่ครับความอันตรายของนาธานเบิร์นส์ครับตีเสมอนะครับออสเตรเลีย1-1ครับ พอเราขึ้นนำนี่เรามาตั้งรับแล้วพวกเขาทำเกมขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ตีเสมอจนได้ครับออสเตรเลีย กับ1-1แล้วครับ โอ้โหต้องบอกว่าจังหวะนี้นักเตะไทยครับ ไปชะงักเกมเลยครับพอลูกให้มาจังหวะนี้ คือให้เราวิ่งกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมรบนะครับกับวิ่งสลับกันนะครับ ไอ้คนให้ตอนแรกนี่เป็นทางด้านดวนโก้ครับแล้วแอสซิสต์สวยๆแบบนี้จากร็อบบี้คูสครับให้กับนาธานเบิร์นส์นี่ครับ หลอกธนบุญมาไม่โยนนะครับแล้วก็ตัดเรียกเข้ามาครับยิงมุมแคบเสาแรกไอ้กวินก็ถลำไปแล้วครับ 1-1 แล้วครับออสเตรเลียกับไทย ในจังหวะจะเล่นสวนกลับเร็วนะครับแต่ก็ ไปเสียบอลจาก หน้ากรอบเขตโทษครับ ครับ33นาทีไทยกับออสเตรเลียเสมอกันอยู่1-1ครับมาเริ่มกันใหม่ครับ ธีรทรให้มาธีรศิลป์ และซิโรดนี่โดนเอ้าจ่ายมาสวยครับจังหวะนี้แล้วเกิกฤทธิ์ทำอย่างไรครับมาธีรศิลป์ ปาดเข้ามาเอาแล้ว สกัดไม่ดีครับเกือบเสียเหลี่ยมเหมือนกัน โอ้ย ซานบิวรี่ครับเกือบทำเสียประตูสีทอนเปิดเข้ามาแล้วเกิกฤทธิ์ขึ้นมาสารัตยิงด้วยโอ้โหวันเล่นนอกกรอบสารัต โอ้โหลองแหมมันต้องลองแบบนี้ดูบ้างนะครับ อย่าบอลจังหวะโอกาสมาโอกาสมีจังหวะให้ครับก็ต้องลอง ซัดไกลด้วยขวาครับแหมวิถีความแรงนี่บิดออกไปนิดเดียวนะครับยิงได้ดีครับสารัตจังหวะนี้แต่น่าเสียดายครับไม่ตรงกรอบ36 นาทีครับเสมอกันอยู่1-1ไทยกับออสเตรเลีย แม็กแฟอัน กดยาวขึ้นมาครับแล้วสารัตมามงจังหวะนี้แม่ไม่ถึงธีรศิลป์เก็บได้ลวนโก้เอาไปเสียบอลกับสิวโรดคมขยันมาแล้วแทงมา สารัตยิงด้วยขวาโอ้โหติดบล็อกเยดีดัก โอ้ไม่เยดีดักก็มาสไลด์ดักไว้ได้ โอ้จังหวะนี้สารัตเติมมาครับมิดฟิลด์ต้องขึ้นมายิงแบบนี้ครับแหมเข้ามากดดันบ้างครับธีรศิลป์ก็วิ่งกดดัน วิ่งหลอกล่อมาอยู่แดนกลางครับสารัต2ครั้งครับจังหวะนี้โอกาสมาครับไทย โอ้ยความขยันของสิวโรดครับในมุมธีรทร เปิดด้วยซ้ายเข้ามาแล้วจังหวะนี้ขึ้นมงเบริซิสมงสกัดไว้ได้ครับแล้วโปเก้ายังทันอยู่ไหมครับ โอ้เสียวันครับให้กับบิเกลเลกี้ขออภัยครับเป็นเมทธิวเลกี้ครับขึ้นมาอเมริกันโอ้สวนกลับมาของออสเตรเลียครับจังหวะนี้ ปทุมโอ้ระวังครับขึ้นมาครับอเมริกันโปเก้าวิ่งประคองมาดึงรอครับเราให้กับครูซ ตายเรียดอีกแล้วเบิร์นแสจะบังแต่ว่ายังดักได้ดีครับปทุม เยดีนักโอ้ออสเตรเลียจังหวะสวนมาหน้ากลัวเหมือนกันเอาแล้วมีโอกาสจริงฟูดูครับแม่เอาไม่อยู่ครับธนบูรณ์ โอ้ครับจังหวะที่โอเป็นที่สองดูครับโอ้โหพวกเขารูปร่างสูงใหญ่ครับ จังหวะเติมขึ้นมาของมิซิโบลวนโก้ โอ้โหเจ้าตัวเสียดายครับลวนโก้ นี่ครับต้องระวังครับจังหวะสอดขึ้นมาของลวนโก้นี่มิดฟิลด์ของมิลิแกนและก็ลวนโก้นี่อันตรายครับของฝั่งออสเตรเลียกวินบอกเพื่อนใจเย็นๆครับ43นาทีเสมอก็อยู่1-1ครับแลกกันมันหยดทีเดียวเกมนี้ ธีรทร ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ขอแมตช์นี้มานะครับจังหวะนี้บางครั้งก็ ไม่ว่างก็ทำให้ช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับแต่กลับมาทำให้เหมือนเดิมแล้วนะครับบิลิแกนวิ่งเติมไปเลยครับสกัดออกไปก่อนครับเกิกฤทธิ์ ทดเวลาครึ่งแรก1นาทีเท่านั้นนะครับ ครูสให้มาบริแกนดูครับจังหวะขึ้นมาของฟันยิสแล้ว ดวลกับชนะทิพย์จ่ายมาแล้วเบิร์สยิงติดบล็อกโอ้โหยังดีครับแม่จังหวะสุดท้ายของธนบุญ ชนะทิพย์จบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่1-1ครับที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยกับออสเตรเลีย โอ้เป็นเกมที่มันครับแลกกันสนุกครับแล้วก็โอกาสทำประตูก็มีมากทั้ง2ทีมนะครับ เดี๋ยวนี่ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับไทย 49% ออสเตรเลียอยู่ที่ 51% ครับเดี๋ยวเรามาชมไฮไลท์ในครึ่งเวลาแรกพร้อมๆกัน จังหวะขึ้นนำแรกของไทยครับนาทีที่4ครับธีรศิลป์แดงดาซัด ผ่านมือของแม็กไรอันเข้าไปครับ ยิงด้วยสายครับถือว่าตัดสินใจยิงได้ดีครับธีรศิลป์จังหวะนี้ นี่ครับไทยนำก่อน1-0ครับแอสซิสต์สวยๆจากเกิกฤทธิ์ทวีการ แต่นะครับผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับแหมเป็นออสเตรเลียที่ตีเสมอจนได้ครับจากนาธานเบิร์นส์ครับเป็นตำแหน่ง2กองหน้าทั้งไทยและก็ออสเตรเลียอยู่แล้วครับที่ทำประตู นี่ครับแอสซิสต์สวยๆจาก ทางด้านร็อบบี้ครูซครับ ทำให้จบครึ่งแรกเสมอกับออสเตรเลียอยู่1-1ครับทีมชาติไทย เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลาหลังนะครับ มาลุยกันต่อครับอีก45นาที เยดินักให้มาลวนโก้ เดวิสัน มิเกลเลกี้ มิดิแกนให้มาครับนาธานเบิร์นส์ ยังไม่มีการ ขยับรายชื่อหรือว่าเปลี่ยนตัวแต่อย่างไรเลยครับเฟลิซิสฟันยิสให้มาติดแล้วครับ ปเก้าช้าแล้วฟันยิสแยกได้อีวานฟันยิส ให้มาแล้วครูสไม่ทันครับเราไปครูส เปิดมาครึ่งหลังนี่ออสเตรเลียลุยมาก่อนเลยนะครับ วันนี้ข้อผิดพลาดของกวินก็ยังไม่มีให้เห็นครับแม่ต้องจังหวะนั้นก็ป้องกันไม่ได้ป้องกันลำบากนะครับลูกยิงแบบนั้นของนาธานเบิร์นส์ นะครับกฤษ มาสู่เกมกันต่อครับออสเตรเลียยังได้ร็อบบี้ครูซให้มานาธานเบิร์นส์ เวลาเติมขึ้นมาที่เขาริมเส้นเขานี่อันตรายเลยครับไอ้ธีรทร สวยครับยังได้ขึ้นมาที่ปกเก้าธนบุญ เปลี่ยนไปที่ปทุมครับเปลี่ยนแกนบ้างทางขวาเติมครับที่ซองให้มาชนะทิพย์ ดูครับต้องลงมาช่วยผู้เล่นออสเตรเลียบีบสูงนะครับ pressing เร็วทีเดียว ปกเกล้า ดูครับถ้าต่อบอลกันแม่นๆอย่างนี้มันก็ อุ่นใจได้เลยครับ ค่อยๆเข้าค่อยๆทำไปครับยังมีเวลา ทูริซองครับกระชากผ่านแมทธิวเลกกี้มาให้ที่ซิโรดเนี่ยดึงย้อนกลับมาครับซิโรด ยังไม่ได้มีโอกาสได้กระชากกับซิโรดเราให้มาจะมีความเร็วของซิโรดเจอกับเดวิสันแล้วเลียงจี้เข้ามาครับให้มาติด อย่างดีครับขยันครับซิโรดคืนกลับมาสารัต ไปครับที่ชนะทิพย์จะจ่ายกับซิโรดเนี่ยเสียบอลครับไทยแต่ว่ายังจะแย่งได้ไหมเอาครับกลับมา เป็นบอลของออสเตรเลียถ่ายมาทางขวาครับอีวานฟันยิส อีวานฟาชิสเห็นแล้วครับข้างหน้าแล้วให้ที่มิลิแกนคือกลับมาครับโรบี้ครูซ โอ้โหอย่าเปิดพื้นที่ให้กับมิลิแกนมีเวลาได้คิดนะครับแม่ไทย ธีรทรคือกลับมาที่กวินครับ61นาทีครับเสมอกันอยู่0-0อันนี้เป็น AI เขาเล่นกันเองครับ AI ก็คือระบบคอมนั่นแหละครับให้คอมเขาเตะเขาแข่งกันเองครับผมพากเท่านั้นนะครับ ขอบคุณสุดยอดแพทดีๆอย่างนี้จากพี่ดังสุริยะด้วยนะครับเวอร์ชัน 6.3 นะครับเวอร์ชันนี้ครับธีรทรขึ้นมาทางซ้าย อีวานฟันยีสดวลกับธีรทรแล้วเปิดไปติดกันเองครับเกิงฤทธิ์วิ่งมาซ้อนแต่ว่าไปติดซิโรดเกือบแย่งได้เดวิสัน เสร็จมาที่แมทธิวเลกี้ครับทางซ้าย ชนาทิพย์วิ่งประคองไว้ครับไม่ให้ไปเร็วได้ยังเอาตัวรอดได้ครับแล้วขึ้นมา สุยซองโดดวลกับมิเกลเลกี้ต่อไปก็เป็นแมทธิวเลกี้ ให้มาเดวิสัน โยกเข้าซ้ายติดที่ซองโดครับเดินกลับมาที่กวิน เปิดออกไปก่อนครับแก้ไขแต่ไม่ดีเท่าไรเก็บได้ครับปกเก้า เกิกฤทธิ์ ย้อนไทยไม่ได้ขึ้นเกมรุกเลยครับตอนนี้ต้องลงมาช่วยเกมรับกันเยอะนะครับ ถ่ายมาทางซ้ายครับให้กับธีรทรโอ้โหอีวานฟันยิส พักลงนิ่มๆครับ คือต้องว่า ประสบการณ์แล้วก็ความเก่าของนักเตะด้วยนะครับการไปค้าแข้งที่ลีกต่างประเทศ เดวิสัน เลกี้ไปที่เดวิสันอีกครั้งนึงครับจะจ่ายไปติด ซิซองโด ครับลงมาช่วยปทุม ครับชนะทิพย์ให้ที่ซิซองโดไปที่ซิโรดเหลียงจี้ครับแชมเบอรี่เจอกับซิโรดทำยังไงครับซิโรดจังหวะนี้โยกเข้ามาแล้วให้สวยครับทิซอง แม่มีโอกาสทิซองโด ไม่โยนครับซิโรดรออยู่ทิซองจะไปเองเปิดเข้ามาจนได้แล้วธีรศิลป์ไม่ถึง โอ้โหไทยเอาครับจังหวะนี้เก็บได้สารัตมีโอกาสสารัตช้าแล้วโอ้โหกับโรบิคุส ไม่ให้จังหวะแรกครับสารัตธีรศิลป์เก็บได้แล้วจ่ายมาซิโรดสปีดไม่ถึงเตะทิ้งไปก่อนครับโอ้โหลวนโก้ จังหวะขึ้นมาของไทยจะมีบาดเสียวเหมือนกันครับที่ซอง แต่ถูกกับไทยมาที่ซิโรดผลักได้แล้วก็มาที่สารัตยังเก็บได้ อย่างได้ครับสารัตให้มาชนะทิพย์คือมาสารัตธีรศิลป์ยิงโอ้ย แวะไปตรงตัวของแม็กไรอันครับ80 นาทีครับเสมออยู่1-1ครับขออภัย แต่ว่าโอกาสของไทยก็เริ่มมีมากขึ้นในครึ่งเวลาหลังครับนาธานเบิร์นจะให้เขาขึ้นมาได้ครับลวนโกทางซ้ายเขาวางหูจ่ายไปติดที่2แม่ได้เสียวครับเมื่อสักครู่เอากับไทยคือกับบ้านซิโรดให้มาที่ธีรศิลป์โอ้ไม่ถึงครับแม่ ตีซานมิลลี่ครับแลกกันแล้วช่วง7 นาทีสุดท้ายให้มานาธานเบิร์น ติด ชนะทิพย์ไปกับซิโรด ตรงกลางมีขออยู่ชนะทิพย์ดึงมาแล้วคืนกลับมาไม่เร่งเกมครับแม่ใจเย็นๆครับมีเวลาอยู่9ให้มาทางซ้ายเกิร์ริสเบิ้ลไปที่ธีรศิลป์ครับเรามาที่เกิร์ริสดูครับสปีดเกิร์ริสมาแล้วอีวานฟานยิสเจอริสจัง <laughs> เอาครับได้ฟาวโอ้ได้เห็นจังหวะฟรีคิกจังหวะของธีรทรหรือเปล่าครับ โอ้กรรมการต้องเข้ามาเตือนครับอีวานฟานยิสไปเล่นแซะเกิงฤทธิ์จากด้านหลังนะครับสินให้ฟาวครับ ยังทันเกมเป็นจังหวะโอกาสได้เปรียบของซัตลี่ครับแหมไปเบรกเกมนะครับอีวานฟานยิส ครับมาดูจังหวะฟรีคิกของไทยจังหวะนี้ครับธีราทร จะเล่นอย่างไรครับเปิดมาโอ้โหเปิดเข้าไปครับไม่ปั่นเองที่สองเก็บได้ไทย 87 นาทีครับบางยาวแล้วเสียครับตรงนี้ต้องบีบเร็วครับ ดูเข้ามาให้นะครับเหมือนได้พลิกได้แล้ววิลแกน ลวนโก้มองดูทางขวาครับเราให้มาเอ้าไม่หลำนาแบบนี้ครับโอ้โหมาร์ควิลแกนหลุดมาธนบุญดังไงครับชิดแล้วผู้สารัตไปแย่จากด้านหลัง โอ้โหต้องชมจังหวะนี้ครับสารัตตัดได้ให้มาแล้วก็ผู้สินเป่า จบเกมเลยครับโอ้โหไทยกับออสเตรเลียครับเสมอกันไป1-1ครับเป็นระบบ AI เล่นกันเองนะครับแม่จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนครับ นักเตะไทยในเกม PES 2016นี้ก็พยายามเต็มที่เลยครับแหมเล่นได้ดีครับเจอโอกาสนี้แต่ว่าเสมอกับออสเตรเลียไป1-1ครับ ของจริงจะเป็นอย่างไรครับเพื่อนๆก็รับชมกันใน วันนี้นะครับวันที่ 15 พฤศจิกายนครับเข้าไปเชียร์กันได้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับผม อย่างไรก็ ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักเตะทีมชาติไทยด้วยนะครับมีข้อผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ไทยประสบความสำเร็จนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชมเสมอครับขอบคุณครับผม